เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดไข่จ้า เอาเห็ดไข่แล้วก็สิพาพี่น้องกลับบ้านละจ้าบาดนี่จ้า
นี่แหละคันแดดออกแน่แล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้าอ้วน
ปวกหยังล่ะน้องหนึ่ง
เห็ดปวกฟานพี่น้องนี่ล่ะนั่น นี่จ้าจูมเพิ่นก็มีจ้า
กอใหญ่ดอกแรกบ่
กอใหญ่ดอกแรกจ้ะใกล้จนสิออกเมื่อละจ้ากำลังพอจ้าเห็ดนาแลจ้า
สิย้ายไม้เอาเฮ็ดหยังน้องหนึ่งนี่
เห็ดมันปูจ้า
นี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าแถวนี้ก็มีคือกันครับเห็ดมัน
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินวินจ้า
ดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาเบิ่งทั่วโลก
เริ่มต้นด้วยเห็ดไข่จ้ามื้อนี้ดอกงามๆจ้า
ก็พบพ้อกันในเช้าวันจันทร์ที่ 17 กันยายนนะครับ
จ้าจ้าเห็ดไข่จ้า
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้าขาลุกจอย
อากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างแจ่มใสครับเช้าวันจันทร์ที่ 17 นะครับหม่องใดไม้ใดพิกัดใดก็ถ้าติดตามถ่ายคลิปนะครับไปครับพี่น้องครับนำหนึ่งไปครับไก่จูมแล้วก็
เอาเห็ดลังแหล่จูมจ้าเอาเห็ดลังแหล่แล้วก็มาเห็ดกออ่าวจูมจ้างามเลย
ก็ทำเวลาแน่นอนหนึ่ง
จ้ามื้อนี้สิไปส่งของจ้า
มีธุระอยู่ครับมื้อนี้วันจันทร์นะครับเนาะ
จ้าจ้าเห็ดลังแหล่จ้า
ดอกงามเนาะ
จ้า
เพราะว่าฝนบ่ถือมันครับเมื่อวานก็บ่ตกมื้อนี้ก็แจ่มใสแล้วครับถ้าลุ้นเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังออกแน่เนาะครับหน้าแลดอกสวย
เห็ดนาแลอีกจ้าอีกจ้าเห็ดนาแลจ้าจ้าจุ่มน้อยๆเพิ่นสองดอกจ้าหมองนี้นี่อีกจ้าจุ่มเพิ่นจ้า
ยังอีกบ่
ยังอีกจ้า
นี่กำลังแกงแซ่บเนาะน้องหนึ่ง
นี่อีกจ้าไอ้วินจ้านี่อีก จ้าอุ้ยขาวอวบเลยจ้า จ้าสวยๆจ้า
แป้งหรือว่าเห็ดขาวดินเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หลายอยู่เด้อครับแต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งว่า ขาวๆละดอกสองดอกนี้เนาะครับ
จ้า จ้าเห็ดหน้าแหล้อีกจ้ายังอีกอยู่จ้าพี่น้อง จ้า นี่จ้าสวยๆเลยจ้า เพิ่นบ่ห้ามเพิ่นจ้า
พี่น้องบ้านจุ่มสวยๆ
จ้า จ้า ที่อีกไอ้วินจุ่มหนึง จ้างามๆเลยจ้า จ้าเห็ดลังเหลืออีกจ้า ขาใหญ่ๆอ้วนๆเลยจ้า จ้า จ้าดอกงามๆเลยจ้าตัวนี้ เห็ดลังแหล่จ้า
ชนิดนี้สิขาสั้นนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แกงแซ่บบ่หรือนึ่งแซ่บ
นึ่งก็แซ่บจ้ะแกงก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้าเห็ดหน้าแหล่อีกจ้า จ้าเห็ดหน้าแหล่จ้างามๆเลยจ้าหูขา
คันบ่ถูกฝนก็สิเป็นแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า แดงหนาจ้าดอกนี่ จ้า เห็ดแดงหนาจ้าดอกหนึงจ้า เห็ดลังแหล่อีกจ้า ดอกหนึงจ้าหมองนี้
ฟ้าหลายๆเนาะน้องหนึ่งมื้อเช้า
จ้า
คือตอนเข้าสากนี่แหละครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งเห็ดนะครับมื้อนี้
อีกจ้าเห็ดลังแหล่คือเก่าจ้า ยังอีกจ้า จ้าดอกใหญ่เพิ่นแต่ว่าแข็งดีเด้อจ้าพี่น้องฝนบ่ห่ำจ้า
เบิ่งผลงาน กำลังทั่วก้นตาเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ลุ้นกันต่อครับ
จ้าเห็ดจ้า ยังอีกจ้า
หน้าแหล่เด้อเนาะนี่
จ้า
เสร็จดินออกเด้อ
จ้า ดอกใหญ่เพิ่นจ้า
เข้ามาเฮ็ดหน้าแหล่ก็เนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า
เล็งเข้าก่อนเลยครับไปเอาอีกครับครับดอกสวยๆ
จ้าน้องเหลืออีกจ้า
การหาเห็ดชนิดนี้ก็ได้แยกกันหาเด้อครับ เพราะว่ามันขาสั้นขาเตี้ยนะครับถ้าพอแล้วจังเอิ้นกันนะครับ ไปเบิ่งนำน้องหนึ่งเอิ้นแล้วว่าหั่น
จ้าเห็ดลังแหล่จ้าแข็งดีอยู่จ้า
หน้าแหล่เหมือนเดิม
จ้าสิไปเอาเห็ดผึ้งดำจ้าบัดนี้ จ้าเห็ดผึ้งดำจุ่มๆจ้า
เอาไปแกงรวมกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แซ่บจะได้แบบเป็นเห็ดรวมครับ
จ้าจุ่มๆงามๆเพิ่นจ้า บานเพิ่นจ้า
ดอกแหว่งแต่แข็งอยู่เนาะ
จ้า จ้าเห็ดรังแหล่สีชมพูอีกจ้า ดอกนึง จ้าเห็ดรังแหล่อีกจ้า อีกดอกนึง จ้า
เห็ดหลังฝนนี่สิแกงแซ่บเด้อนะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะมันบ่ได้ถืกฝนครับสิแข็ง รสชาติก็สิแซ่บครับ
อีกจ้าเหลือหอยทากกินจ้า จ้าดอกบานเพิ่นจ้าแข็งๆเลยจ้า จ้าจูมเพิ่นดอกนึงจ้าเห็ดรังแหล่ จ้าเห็ดแดงหนาจ้าดอกนี้เดี๋ยวเห็ดรังแหล่จ้าบัดนี้ จ้าเห็ดรังแหล่จ้า จ้าเห็ดรังแหล่อีกจ้า ยังอีกจ้า จ้า รังแหล่จ้า
หรือว่าหน้าแหล่เนาะ
จ้า จ้าเห็ดรังแหล่ตัวนี้จูมเพิ่นจ้า
หาเห็ดแนวนี้ต้องใจเย็นเด้อเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ย่างเร็วบ่ได้เลยครับ ขอบคุณครับดอกหนึ่ง
จ้าเห็ดหน้าแหล่อีกดอกหนึงจ้า
ครับอากาศสดใสนะครับมื้อนี้ นกหนูปูปีกกะลาเริงครับ มีแสงแดดมาแล้วครับเบิ่งบรรยากาศ
ผึ้งขาลายจ้าบัดนี้
เบิ่งบรรยากาศแล้วก็โอ้ดอกคือออกแนวนี้เนาะเห็ด
สิพาไปเอาเห็ดแดงหนาจ้า จูมเห็ดแดงหนาจ้าตัวนี้
ลักษณะจูมดอกคำๆแดงหน้าแถเนาะตัวนี้
จ้า
เห็นบ่ครับพี่น้อง
จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้า ดอกบวบใหญ่ๆจ้า
เกิดดีแฮง บ่หลอดสายตาน้องหนึ่ง
จ้าจูมเห็ดรังแหล่จ้าตัวนี้ สองจูมจ้าหมองนี้ จ้าเห็ดรังแหล่จ้าสามดอกจ้าหมองนี้
บ่ทันพอออกหลายๆเนาะ
จ้า มีอีกพี่น้องมีอีก อีกจ้า
จมหยังละน้องหนึ่งอยู่โพนนั่นบาน
เห็ดละจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดรังแหล่จ้า
ไปเอาน้องหนึ่งครับ
โจรบานจ้ะ เดี๋ยวเอาแต่ตัวเพิ่นเอาได้จ้ะ
เป็นหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ยังดีเลยมันบ่หมู่
จ้ะ
ถ้าหมู่
ยังอีกจ้ะ
พี่น้องก็อย่าไปกินเด้อครับมันเป็นอันตรายครับ บางเทื่อ เชื้อราที่มันโหม่อยู่ในเห็ดอาจเป็นพิษได้ครับดอกเถาก็เอาไว้เป็นเชื้อได้น้องหนึ่ง
จ้ะ
ปล่อยมันไว้เลย
มีอีกจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า
ครับ ท้าทายแสงแดดเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า
แข็งดีเป็นหยัง เล่ครับ ลักษณะลมมาคล้ายๆ ยามหนาวนะครับ แต่มันเป็นลมมาจากทางทิศใต้ครับ ถ้าลมหนาวจะเป็นลมมาจากทิศเหนือนะครับ นะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ มันจะสิได้ไปเฮ็ดแนวใหม่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เกือบบ่ขึ้นมาจอบเห็ดหน้าแหล่ครับ ถ้าบ่เห็นฟ้าลายเลยสิบ่มาน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า นี่จ้า จูมเพิ่นจ้าตัวนี้ บานจ้าบัดนี้ สามดอกจ้าหม่องนี้
เคิ่งตาหรือว่าน้องหนึ่ง
กำลังจ้า
กำลังเคิ่งเนาะครับ เทิงบานเทิงจูม แต่ว่าหลายแต่ดอกงามๆ แล้วมื้อนี้
จ้า จ้า ลงเลยอีกจ้า แข็งๆ เลยจ้า ดอกนึง เห็ดแดงหนาจ้าตัวนี้
บ่ทันได้เข้ามาเห็ดกอยนะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า
สายละเหลือบ่เนาะ จึงสิลงไปครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันครับ
ลงเลยจูมจ้าตัวนี้ บานเพิ่นจ้า บานแข็งๆ เพิ่น จ้า จูมเพิ่น โทนสิแนมบ่เห็น บ่แม่นดอก บ่แม่นดอกเห็ดพี่น้อง เพิ่งไข่จ้า ดอกแรกจ้ามื้อนี้ เห็ดแดงหนาจ้า ดอกงามๆ เลย
บ่แม่นเห็ดกอจ้า มันสิบางกว่าเห็ดกอเนาะ ลักษณะดอก รสชาติก็แบบเดียวกันแหละครับ
อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดแดงหนาคือเก่าจ้า
ตัวนี้ดอกสิออกสีคล้ำๆ
จ้า
บ่แดงเนาะ มันถืกอยู่หม่องแจ้ง
นี่จ้า เห็ดหน้าแดงอีกจ้า
เอาแดงหนาแล้วก็มาหน้าแหล่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า เห็ดเผิ้งขาลายจ้า บัดนี้ แข็งๆ เลยจ้า จ้า น้องแหล่อีกจุ่มหนึ่งจ้า เอาดอกนี้แล้วก็สิพาพี่น้องย้ายไม้ละจ้า
พี่น้อง บาดนี้ย้ายไม้ไปนำน้องหนึ่งครับ ออกจากไม้หน้าแหล่แล้วสิไปเบิ่งเห็ดเผิ้งครับบาด ทางใต้ก็เห็ดหน้าแหล่ก็มีกันล่ะครับ ถ้ามันออก ไปเบิ่งนำกันครับ สิมีเห็ดหยังแหน่ สิย้ายไม้เอา เห็ดหยังน้องหนึ่งนี่
เห็ดมันปูจ้า
นี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า แถวนี้ก็มีคือกันครับ เห็ดมันปูครับ
สามดอกจ้ะ
แกงแซ่บจะได้ครับนี่ อย่างน้องหนึ่งคืองัดไม้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องหนึ่งสิเอาออกจังได๋เนาะบาดเนี่ย เห็ดตะไคร้นี่ล่ะจ้ะ
เห็ดไข่
เอาดอกเพิ่นออกก่อนเนาะ
เบื้องหลัง
จ้ะ
นี่แหละครับ เห็ดไข่งัดไม้
เอาละจ้า ดอกแรกจ้า มาไม้เห็ดเผิ้ง เผิ้งขาลายจ้า หม่องนี้
เผิ้งหยังน้องหนึ่ง
เห็ดเผิ้งหอมจ้า หรือเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้า
ใส่ท้องมันเป็นแนวใด
นี่จ้ะ
นี่นะครับ ลักษณะท้อง แกงแซ่บครับ นี่หอมสมชื่อ วันจันทร์ที่ 27 ก็ได้เนาะ
จ้ะ
เผิ้งหยังน้องหนึ่ง
เผิ้งขาลายจ้ะ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ไปแกงจ้ะ
บานใหญ่แล้วมาเอาจูมเนาะน้องหนึ่งมัน
จ้ะ
น้องหนึ่งพ้อเห็ดหยังนั่งอยู่หั่น
โอ้ย น้องหนึ่งพ้อเห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดปวกครับ ไปเบิ่งเห็ดปวกอิหยังครับ ปวกอิหยังล่ะน้องหนึ่ง
เห็ดปวกฟานพี่น้อง นี่ล่ะ นั่น นี่จ้ะ จูมเพิ่นก็มีจ้ะ
นี่ครับ ลักษณะดอกจูมเห็ดปวกฟาน สิขาสั้นๆ เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นะครับ
น้องหนึ่งย่างกายได้จ้ะพี่น้อง มันบ่เห็นเพิ่น
จิ้มจิ้ม มื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมาครับ เพราะว่าบ่เห็นหลายมื้อแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกิดจ้ะพี่น้อง บัดนี้สิได้เอาเสียมมานำบ่จักบาดนี้
ลักษณะเห็ดปวกฟานเนาะ ผิดกระบูนได้เนาะน้องหนึ่งนี่เนาะ
บ่จ้ะ เป็นบางคนดอกจ้ะ แต่ส่วนมากบ่ผิดดอกจ้ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เป็นนำผู้เฒ่าจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า บางคนก็ผิดอยู่จ้ะ บางคนก็บ่ผิด นี่จ้า ไปขูดขาน้ำก้นเนาะ
หาเบิ่งกันต่อครับ
หลังจากเอาเห็ดปวกฟานแล้วจ้ะ ก็มาเอาเห็ดเผิ้งดำใหญ่ๆ เลยจ้ะ อ้วนตุ๊ปุ นี่จ้า เห็ดเผิ้งดำจุ่มอ้วนๆ จ้า ยังอีกดอกหนึ่งจ้า
ครับ ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ยำกึดๆ มันเป็นไตไก่เลยครับ เห็นอีกบ่ เห็นอีกแล้วจ้า มาครับ นำน้องหนึ่งไปเอาครับ
จ้า
นี่แหละ คันแดดออกแน่แล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า อ้วนๆ หลังขาวๆ งามๆ เลยจ้ะ จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า
เผิ้งอิหยังน้องหนึ่งแนวนี้
เผิ้งขาเตี้ยจ้ะ เห็ดเผิ้งขมิ้น
สีชมพูงามเนาะ
จ้ะ จ้า เห็ดเผิ้งดำอีกจ้ะ อีกสองดอกเลย
กอใหญ่ดอกแรก
กอใหญ่ดอกแรกจ้ะใกล้จนสิออกเมื่อละจ้ะกำลังพ้อ
มาสายๆเนาะบ่ทันเพิ่นมาส่องเนาะ
จ้า
มื้อนี้ตั้งใจมาเฮ็ดหน้าแหลครับ
จ้าเห็ดหน้าแหล้จ้า อีกดอกนึงอีกดอกนึงจ้า ที่นี่เห็นสองดอกจ้า
หน้าแหลสีชมพูบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า
เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดไข่จ้า เอาเห็ดไข่แล้วก็สิพาพี่น้องกลับบ้านละจ้าบาดนี่
ครับ ไปสรุปเห็ดกันครับบาน นำน้องหนึ่งออกจากโพนเห็ดไข่ไปนะครับบานสรุปเห็ดครับ สรุปเห็ดกันครับ
จ้า
น้องหนึ่งเห็ดเฮามีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้
หลายแต่เห็ดลังเลจ้ามื้อนี้ก็รวมๆกันแน่จ้าจักหน่อย
ถึงๆนี้เห็ดปวกไฟหมู่หนึ่งเนาะ
จ้า
หมู่บ่ใหญ่ปานใดครับ
จ้าก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้องมื้อนี้
มาตรฐานคือเก่าครับมาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่าครับ ดอกใหญ่ก็มีแน่อยู่เนาะดอกใหญ่เอาไว้ลุ่มเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
จังสิบ่เต็งดอกน้อยครับ
จ้า
เห็ดจังสิบ่ซ้ำแห้งเนาะครับเนาะดอกใหญ่ก็สิเอาไว้แกงครับดอกน้อยก็สิ สิ้นใส่ถุงคือเก่าเนาะน้องหนึ่ง
จ้า พี่น้องมื้อนี้สำหรับพิกัดเนาะจ้ามื้อนี้น้องนึงพาไอ้วินวินขึ้นค้ำเต็นท์เลยจ้ามื้อนี้ก็โค้งลงมาโนนทองจ้ามื้อนี้บ่ได้ไปไกลปานใดจ้าก็ถือประมาณอยู่จ้าได้ตาหนึ่งพอดีเนาะจ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ครับพี่น้องเห็ดของเฮา ถือว่าหมานมาตรฐานอยู่ครับมื้อนี้แดดออกแล้วก็เห็ดกำลังออกใหม่นะครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่27กันยายน2564นะครับ พิกัดก็ตามที่น้องหนึ่งบอกไปนะครับเนาะอยู่ในเขตบ้านหนองแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ในการเก็บเห็ดการชมธรรมชาติไปนำนะครับเนาะ เบิ่งหม่องเบิ่งไม้ไปนำครับเผื่อมีเวลาว่างก็ เข้ามาแวะเก็บเลยครับพี่น้องถ้าอยากให้ผมพามาเก็บเองนั้น เก็บบ่ได้เนาะครับเพราะว่าผมก็บอกได้แต่เพียงหม่องกับไม้ครับ ก็เข้ามาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องถ้าคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ครับมักอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสำหรับการ ติดตามการให้กำลังแรงใจตลอดมานะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับก็หวังว่า พ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ก็สิติดตามอยู่ครับ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากวินวินคนหากินแหลกนะครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ